พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ เข้าสู่งานเปิดตัว Smart Watch รุ่นใหม่ของ Huawei นะครับ ผมแชมป์สหศักดิ์เตชะธรรมจิต Deputy Sales Director Huawei Consumer Business Group นะครับ วันนี้ได้รับหน้าที่อันทรงเกียรตินะครับ
พี่ชอน ทำไมไม่โฟกัส
มาเล่าให้ฟังถึง Product ตัวใหม่ตัวนี้ของ Huawei นะครับ ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากนะครับ และอย่างที่น้องได้กล่าวไปนะครับ ช่วงบ่ายโอ้โหคนแน่นมากทีเดียวนะครับ ยิ่งทำให้ผมใจเต้นรัวเลยทีเดียวนะฮะ วันนี้ต้องบอกว่าตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าผมมีโอกาสได้มาแนะนำสินค้าใหม่ของ Huawei ซึ่งต้องบอกว่าเป็นสินค้าที่เราออกแบบเพื่อคนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจในการออกกำลังกายแล้วก็รักสุขภาพด้วยนะครับ เกริ่นมาสักขนาดนี้แล้วนะฮะ
มันไม่โฟกัสหน้าคน
อยากรู้กันแล้วนะฮะว่าสินค้ารุ่นใหม่ของ Huawei ตัวนี้มันดียังไงครับ มันมีฟีเจอร์อะไรที่เด่นบ้างครับ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง แต่ก่อนที่จะพูดถึงสินค้าตัวใหม่ตัวนี้นะครับ ผมอยากจะขอย้อนกลับไปถึงความสำเร็จของ Huawei นะฮะในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาสักนิดหนึ่งนะครับ ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับ ตลาดของ wearable เติบโตขึ้นเยอะมากนะครับ Huawei เป็นผู้เล่นรายหลักรายนึงเลยนะครับ ที่มี product ออกมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีฟีเจอร์ใหม่ๆออกมาตลอดนะครับ โดยที่ช่วงปีที่ผ่านมานะครับ สินค้า wearable ของ Huawei เรามียอดขายเติบโตขึ้นกว่า 170% ทั่วโลกนะฮะ ไม่เพียงแค่เท่านั้นครับ ไม่เพียงแค่เท่านั้น ในช่วงไตรมาสที่ 1 ปี 2020 ก็คือปีนี้เองนะฮะ เรามียอดส่งออกสินค้า ในหมวด Fitness Watch นะครับ เป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยทีเดียว ไม่ธรรมดานะครับ ขอบคุณครับปรบมือได้นะฮะปรบมือได้เป็นกำลังใจ ขอบคุณนะครับ ไม่เพียงเท่านั้นครับ ในตลาดโลกต้องบอกว่าเราได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีนะครับ แต่ในตลาดของประเทศไทยก็ไม่แพ้กันทีเดียวนะครับ ตลอดช่วง 6 เดือนที่ผ่านมาของปี 2020 นะครับ Huawei เรามียอดขายสินค้าในกลุ่ม Fitness Watch นะครับ เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยทีเดียว ต้องบอกว่าขอบคุณผู้บริโภคชาวไทยครับที่ให้การตอบรับสินค้า Huawei เป็นอย่างดีนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ไม่ได้มาจากการโชคช่วยนะครับ เรามีการพัฒนาสินค้าและนวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง ถ้ายังพอจำกันได้ ในปี 2018 ครับ เรามีการออกสินค้าตัวแรกเข้ามาเขย่าวงการสมาร์ทวอชนะครับ นั่นคือ
ได้แหละ
Huawei Watch GT นั่นเองนะฮะ
หน้าได้
รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกของ Huawei ต้องบอกว่าขายดีมากๆนะครับ ออกมาเกลี้ยงตลาดเลยทีเดียว
เข้าอยู่
ผมซึ่งดูแลในส่วนงานขายนี่โอ้โหภูมิใจมากกับโมเดลนี้นะครับ มาพร้อมกับฟีเจอร์
เอารวมไปก่อน
รองรับการออกกำลังกายที่ครบครัน
แล้วค่อยไปเลือก
และโดดเด่นไปด้วยแบตเตอรี่ครับ ยาวนานใช้ได้ถึง 14 วันเลยทีเดียวนะครับ ต้องเรียกว่าใช้กันจุใจไปเลยนะครับ และในปี 2019 ครับ ยังไม่พอเรายังสานต่อความสำเร็จนะครับ เราออกสินค้าตัวใหม่อีกหนึ่งรุ่นนะครับ นั่นคือ Huawei Watch GT 2 นั่นเองนะฮะ ซึ่งเราใส่ฟีเจอร์เด่นๆเข้าไปเพิ่มอีกนะครับ เจ้า Watch GT 2 นี้สามารถใช้งานในน้ำได้ด้วยนะครับ จับอัตราการเต้นของหัวใจใส่ว่ายน้ำได้นะฮะ และเพิ่มฟีเจอร์อำนวยความสะดวกในการใช้งานนะครับ สามารถคุยโทรศัพท์ หรือฟังเพลงผ่านเจ้า Watch GT 2 ได้เลย เพิ่มความเจ๋งเข้าไปอีกนะฮะ และในปีนี้ครับ 2020 เพิ่งผ่านมาไม่นานนี้เอง เราออก Product ตัวใหม่อีกหนึ่งรุ่นนะครับ เพื่อขยายฐานลูกค้าที่ใช้ Huawei Wearable นะครับกับ Watch GT 2e นะฮะ เป็น Smart Watch ตัวล่าสุดที่มาพร้อมกับฟีเจอร์ครบครันและราคาที่จับต้องได้ง่าย ครับจะเห็นว่า Huawei มีการพัฒนาและออก Product ใหม่อย่างต่อเนื่องนะครับ และวันนี้ครับ วันนี้ถือว่าเป็นอีกวันพิเศษหนึ่งวันที่จะมาแนะนำสินค้ารุ่นใหม่ล่าสุดเลยของ Huawei นะครับ ซึ่งดีไซน์มาเพื่อคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะเลยครับ ที่ชอบในเรื่องของแฟชั่น และใส่ใจสุขภาพและการออกกำลังกาย เชิญทุกท่านพบกับ Huawei Watch Fit ครับ และ Watch Fit เครื่องนี้ก็อยู่ในข้อมือของผมแล้วนะครับ นี่เป็นยังไงบ้าง เท่ๆเลยนะฮะ Huawei Watch Fit ครับ มาพูดถึงความเจ๋งของเจ้าสินค้าตัวนี้กันบ้างดีกว่านะครับ ต้องบอกว่าอย่างที่กล่าวไปนะครับ รุ่นนี้ทำมาเพื่อเอาใจวัยรุ่นที่รักการออกกำลังกายและใส่ใจในสุขภาพ อะไรที่คนรุ่นใหม่หรือวัยรุ่นมองหาเป็นสิ่งแรกครับ ดีไซน์นะครับ ผมมั่นใจว่าดีไซน์เป็นตัวเลือกแรกนะครับ Watch Fit เรือนนี้นะครับ มาพร้อมกับดีไซน์ที่บางเฉียบเพียงแค่ 10.7 มิลลิเมตรเท่านั้นเอง และน้ำหนักที่เบามากๆครับ เพียงแค่ 34 กรัม เพราะฉะนั้นทุกท่านใส่ Watch Fit นะครับ ไม่ว่าจะไปทำกิจกรรมอะไรก็ตาม จะออกกำลังกาย ใส่นอน หรือใช้ชีวิตประจำวัน เรียกได้ว่าเบาบางจนรู้สึกเหมือนไม่ได้ใส่เลยทีเดียวนะฮะ ดีไซน์เฉียบมาก และสังเกตครับ รอบนี้นะฮะเรามาพร้อมกับดีไซน์หน้าจอที่เป็นแบบเหลี่ยม นะรุ่นก่อนๆจะเป็นแบบกลมใช่ไหมครับ ตัวนี้เราเอาใจวัยรุ่นครับ มาเป็นแบบเหลี่ยมเลยนะครับ ซึ่งเป็นดีไซน์ยอดฮิตในปัจจุบัน ไม่เพียงแค่ความบางและความเบาครับ Watch Fit ยังมาพร้อมกับหน้าจอนะฮะที่ใหญ่ถึง 1.64 นิ้ว และคมชัดด้วยจอแบบ AMOLED Display ทีเดียว ความละเอียดที่ไม่ต้องพูดถึงครับ 280 x 456 พิกเซล และมาพร้อมกับฟีเจอร์ปรับแสงอัตโนมัตินะครับทำให้ผู้ใช้งานสามารถใช้งานได้อย่างสบายตาในทุกๆสภาพแสงเลยทีเดียว เริ่มต้นด้วยดีไซน์ก็เรียกว่าเฉียบแล้วนะฮะ จะเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นลองมาดูนะครับ อยากจะพูดถึงเรื่องของฟีเจอร์การออกกำลังกายกันบ้างนะครับ Watch Fit ตัว ติดข้อมือไว้เสมือนมี fitness coach มานั่งอยู่ที่ข้อมือเลยทีเดียว ผมไม่ได้พูดเกินจริงนะครับทำไมผมกล้าพูดแบบนั้น Watch Fit นี้นะฮะรองรับโหมดการออกกำลังกายถึง 96 โหมดเลยทีเดียว 96 โหมดมันเยอะแค่ไหน นึกไม่ออกลองมานึกดูครับว่ามีกีฬาอะไรบ้างที่ท่านนึกออกที่พี่ๆทุกท่านนึกออกตอนนี้ฟุตบอล บาสเกตบอลไหมฮะ มีอะไรฮะแบดมินตันไหมฮะ ธรรมดาเกินไปฮะเทนนิสนะครับธรรมดาไปครับ Watch Fit เครื่องนี้จับ heart rate หรือว่ามีโหมดออกกำลังกายครอบคลุมไปถึงการเล่นบันจี้จัมป์ก็มีนะครับที่พี่ใส่ไปแทงสนุกก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับหรือเล่นว่าวก็ได้เช่นกันนะครับต้องบอกว่า 96 โหมดที่บอกมาเนี่ยคือครอบคลุมกิจกรรมทุกอย่างในการออกกำลังกายจริงๆเพราะฉะนั้นเครื่องเดียวครับไม่ต้องไปหาที่ไหนอีกครบและจบในเครื่องเดียวจริงๆและถ้าพูดถึงการออกกำลังกายนะครับ ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยการออกกำลังกายที่ได้รับความนิยมมากที่สุดแล้วก็ทุกคนแบบหันมาใส่ใจในการออกกำลังกายประเภทนี้นั่นคือการวิ่งใช่ไหมฮะงานวิ่งเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะแล้วก็ทุกๆคนก็มาใส่ใจเริ่มหันมาวิ่งกันมากขึ้น Watch Fit ตัวนี้ครับเรามีฟีเจอร์เอาใจกับคนชอบวิ่งด้วยนะครับกับ 13 Running Course นะครับมี 13 โหมดให้เลือกสำหรับคนที่รักการวิ่งนะฮะใส่ Fitness Watch ตัว Watch Fit ตัวนี้นะครับเลือกโหมดได้เลยอยากจะวิ่งแบบไหนอยากจะ burn แคลอรี่หรือว่าอยากจะสร้างความแข็งแรงให้กับร่างกายนะครับเลือกแล้วก็วิ่งได้เลยง่ายดายมากๆนะครับ แต่ไม่เพียงแค่นั้นนะ Watch Fit ตัวนี้มาพร้อมกับฟีเจอร์สุดเท่นะครับที่ผมชอบมากชื่อ Smart Companion นั่นเอง Smart Companion คือฟีเจอร์ที่ ทุกท่านที่ใส่ Watch Fit นะครับคุณสามารถเลือกระยะทางได้เวลาคุณจะวิ่งนะครับกิโลที่คุณอยากจะวิ่งระยะทางเท่าไหร่นะครับเวลาคุณอยากจะวิ่งแบบไหนความเร็วนะครับเซตทุกอย่างเสร็จแล้วกดสตาร์ทได้เลย Watch Fit จะออกแบบเรียกว่าเป็นตัวจำลองของคุณนะครับวิ่งคู่ไปกับคุณด้วยแล้วคุณสามารถ track ได้ถ้าเจ้าตัวจำลองของคุณเนี่ยวิ่งแซงไปแล้ว แปลว่าคุณวิ่งช้ากว่ามาตรฐานที่คุณเซตไว้ครับคุณต้องเร่ง speed แล้วนะฮะเรียกได้ว่าตอบโจทย์คนที่รักการวิ่งแล้วก็การวิ่งของทุกท่านเนี่ยจะไม่เดียวดายอีกต่อไปนะครับต่อให้คุณไปวิ่งคนเดียวก็ตามเพราะคุณมีฟีเจอร์ Smart Companion ติดตัวไปกับคุณด้วย เท่ไหมฮะ สำหรับคนที่รักการวิ่งนะครับและผมก็มีอีกจุดหนึ่งที่อยากจะแนะนำกับคนที่รักการวิ่งนะผมเองผมวิ่งเหมือนกันผมก็ชอบวิ่งนะครับถึงแม้ผมจะเหนื่อยเร็วแต่ผมก็ชอบวิ่งนะฮะ ไปวิ่งแต่งตัวอย่างดีเลยนะฮะออกจากบ้านไปเต็มที่กลับมาเหงื่อซกเลยลองดูสักหน่อยวันนี้วิ่งไป burn ไปกี่แคลอรี่พอดูปั๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับไม่ได้กด track ไว้ครับ วิ่งฟรีนะฮะสะเทือนใจเลยทีเดียวอุตส่าห์ไปวิ่งตั้งนานเป็นชั่วโมงนะครับปัญหานี้จะหมดไปนะครับกับ Watch Fit เนื่องจากเรามีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Automatic Workout Recognition นะครับเป็นการจับการออกกำลังกายอัตโนมัตินั่นเอง นะถ้าทุกท่านใส่ Watch Fit นะครับออกไปออกกำลังกายนะผมลองละไม่กดอะไรเลยนะครับ เมื่อเราออกไปวิ่งเจ้า Watch Fit ตัวนี้จะจับ heart rate เราว่าเฮ้ยอัตราการเต้นหัวใจคุณเปลี่ยนไปนะ คุณมีการขยับร่างกายผิดปกตินะเขาก็จะ alert ถามขึ้นมาเลยว่าเฮ้ยวิ่งอยู่หรือเปล่า วิ่ง outdoor หรือวิ่ง indoor นะครับแล้วผมก็กดเลือกเลยผมวิ่ง outdoor อยู่หลังจากนั้นก็ยาวครับสบายวิ่งได้เต็มที่กลับมาข้อมูลทุกอย่างก็ถูก track แบบง่ายดายอยู่ใน Watch Fit เครื่องนี้เครื่องเดียวเลยนะครับ นอกจากนั้น Watch Fit ตัวนี้ยังมาพร้อมกับ built-in GPS ในตัวนะครับเพื่อความแม่นยำในการจับเส้นทางเวลาออกกำลังกายนะครับผมได้ลองเอาเจ้า Watch Fit ตัวนี้นะครับใส่ข้อมือกับอีก 2 แบรนด์ที่ผมมีอยู่ก็คือแบรนด์ A กับแบรนด์ S นะครับออกไปวิ่งดูนะฮะแล้วมาลองดูว่าความแม่นยำหรือระยะทางที่ผมวิ่งเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผลออกมาครับจากการที่ผมไปวิ่ง Watch Fit ของผมบอกว่าผมวิ่งด้วยระยะทางอันนี้เป็นระยะทางที่ผมวิ่งประจำอยู่แล้วครับวิ่งด้วยระยะทาง 3.39 กิโลนะฮะส่วนแบรนด์ A บอกว่าระยะทางที่ผมวิ่งไปทั้งหมดเนี่ยคือ 3.35 กิโล แบรนด์ S นะครับอีกหนึ่งแบรนด์ บอกว่าผมวิ่งไป 3.42 กิโลนะครับถ้าสังเกตดูจากทั้ง 3 แบรนด์ที่อยู่ตรงนี้ในตลาดนะครับ Watch Fit เราอยู่ตรงกลาง Watch Fit เราระยะทางอยู่ตรงกลางพอดีเพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าความแม่นยำของ Watch Fit เนี่ยถือว่าแม่นยำดีทีเดียวเลยนะฮะสำหรับคนที่รักการออกกำลังกายเนี่ยระยะทางที่แม่นยำก็จะช่วยให้การออกกำลังกายของเราเนี่ยเรากะเกณฑ์ได้ง่ายขึ้นในการที่เราจะ burn หรือเราจะวิ่งต่างๆนะครับ ไม่เพียงแค่เรื่องการวิ่งครับ ยังมีหลายๆท่านที่บอกว่าโอ้โหไม่ชอบวิ่งเลยนะฮะมันร้อนนะฮะวิ่งกลางแดดเดี๋ยวตัวจะดำนะครับอยากว่ายน้ำมากกว่า อีกหนึ่งกิจกรรมที่เราฮิตกันก็คือว่ายน้ำนั่นเองนะครับ Watch Fit มีโหมดสำหรับว่ายน้ำเช่นกันนะครับโดยสามารถใส่ดำน้ำหรือว่ายน้ำลึกได้ถึง50 เมตรเลยทีเดียวและที่สำคัญนะครับใส่ว่ายน้ำเนี่ยเราสามารถ track heart rate นะครับอัตราการเต้นของหัวใจในน้ำได้ด้วยและยัง track เรื่องของการว่ายได้ด้วยนะครับว่า stroke เนี่ยเป็นแบบไหน เรียกว่าครบเครื่องนะครับบนบกในน้ำได้หมดเลยนะครับใส่ไปที่ไหนเรียกว่าเครื่องเดียวแล้วก็ครบจบทันที แต่ผมก็มั่นใจครับว่ามีอีกหลายๆท่านที่บอกว่า วิ่งก็อยากนะ ว่ายน้ำก็ชอบนะแต่ไม่มีเวลาเลยนะฮะงานล้นไปหมดเลยกว่าจะกลับบ้านก็ดึกแล้วนะครับเช้าก็ออกไปทำงานแต่เช้า มีการออกกำลังกายอย่างอื่นแนะนำไหมที่ใช้เวลาสั้นๆนะครับแล้วทุกคนก็เล่นได้ Watch Fit ตัวนี้ครับมีฟีเจอร์พิเศษที่ผมชอบมากๆครับ อันนี้แนะนำเลยอยากให้ทุกคนได้ลองนะครับคือ 12 Fitness Course นั่นเองนะครับ 12 Fitness Course เนี่ยใน Watch Fit เราจะมีตัวคอร์สให้เลือกไม่ว่าคุณอยากจะออกกำลังกายใดๆก็ตามครับเป็นการออกกำลังกายช่วงสั้นตั้งแต่ 3-18 นาทีเพราะฉะนั้นต่อไปคุณจะไม่มีข้ออ้างอีกต่อไปแล้วนะครับว่าไม่มีเวลาเลยเพราะว่าระหว่างรอประชุมรอไป hang out รอทานข้าวมีเวลาเพียงแค่ 3-18 นาทีก็สามารถ เล่นออกกำลังกายได้แล้วนะครับ เลือกได้เลยนะฮะจะชอบแบบว่า exercise เพื่อเสริมสมรรถภาพของร่างกายหรือ burn แคลอรี่หรือ relax ยืด ล่ที่บ่าต่างๆเลือกได้หมดเลย เมื่อกดโหมดเลือกครับพ่อหนุ่มคนนี้ฮะเสื้อส้ม fitness coach ของเรานะครับ มีชื่อนะฮะเราเรียก fitness coach ที่ว่า Animate Guidance นะครับ คือจะคอยแนะนำทุกท่านว่าโอเค ท่านเลือกโหมดนี้นะ ท่านต้องวิ่ง กี่นาที ท่านต้อง squat กี่ครั้ง ท่านต้องยกแขนยกขาแบบไหน ไม่ต้องไปหา fitness coach ที่ไหนครับ ใส่ Watch Fit ไว้ที่ข้อมือนะฮะ เหมือนว่ามี fitness coach มันนั่งอยู่ที่ข้อมือของทุกท่านเลยทีเดียว ง่ายไหมฮะ ง่ายมากนะครับ ต่อไปไม่อ้างนะครับว่าไม่มีเวลาออกกำลังกายนะครับ เรามี Watch Fit แล้วก็มีโหมด 12 คอร์สฟิตเนสอยู่แล้วนะครับ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ